กลับมาที่หุ้นตัวนี้ที่ชวนพี่เอกคุยก็คือการบินไทยกลับมาเทรดกลับเข้ามาเทรดวันนี้เป็นวันแรกล่าสุด
ครับ ครับ
อยู่ที่ สิบ บาท สามสิบ แม้ว่าตอนช่วงเปิดนะคะคุณผู้ชม สิบ บาท ห้าสิบ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด สิบเอ็ด บาท การกลับมารอบนี้ของเขามีแต่บทวิเคราะห์บอกว่าเขาแข็งแกร่งมากขึ้น
ครับ
หลังจากที่ฟื้นฟูกิจการเรียบร้อยนะคะ
ครับ ฮะ ก็ไม่ไม่แข็งแกร่งก็คงกลับมาไม่ได้นะจอยเนาะเพราะว่าหนี้เนอร์อะไรก็เคยมีเยอะมากเลย
<laughs> ไม่ทุกคนบอกว่ามีภาพจำไงมีภาพจำแบบหืมหลายคนยังแบบว่ายังรู้สึกว่าเจ็บปวดแล้วก็ยังติดค้างอยู่ตอนที่เขาหยุดเทรดไป
ครับ
อ่ะ
ก็ก็เข้าใจได้เพราะว่าโดนล็อกไปเกือบสี่สักสี่ปีได้เนาะสี่ปีก็ผู้ที่ถือหุ้นตรงเนี้ยก็เอาจริงเปิดหุ้นมาสิบบาท
ค่ะ อืม
กว่าบาทก็ดีใจด้วยสำหรับนักลงทุนที่โอ้โหอุตส่าห์ที่จะแบบยอมโดนล็อกไว้อะวันเนี้ยก็ได้ผลตอบแทนที่ที่คุ้มค่าแต่ไปจากเนี้ยเราก็พูดลำบากแล้วเพราะว่าในบทวิเคราะห์ของเราซึ่งออกบทวิเคราะห์ของการบินไทยเนี่ยเราให้มูลค่าพื้นฐานประมาณสักเก้าบาทหกสิบ นั่นหมายว่าสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าเกินมูลค่าแล้วใช่ไหมครับด้วยการคาดหวังว่าปีนี้กำไรจะเติบโตขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หลังจากหกเดือนจากนี้ไปเนี่ยผู้ถือหุ้นบางส่วนก็สามารถขายหุ้นได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำเช่นตอนแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยก็สองบาท นะครับสองบาทเศษๆ สองบาทห้าสี่ สองจุดห้าสี่ บาทแล้วก็มีการเพิ่มทุนเนี่ยให้กับทางพนักงานบุคคลในวงจำกัดเนี่ยสี่บาทสี่สิบแปดนั่นหมายความว่าไปยาวๆเองเนี่ยมันต้องหนึ่งต้องวัดผลงานว่าเอ๊ะการบินไทยฟื้นตัวรู้ว่าดีแต่ว่าดีจริงแค่ไหนเพราะอะไรเพราะเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็นจุดตายนะทุกครั้งที่ถ้าใครดูเรื่องหุ้นกลุ่มการบินเนี่ยถ้าราคาน้ำมันมันพุ่งทะยานเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่คุณจะทำ
ค่ะ อืม
good performance เนี่ยยากแล้วครึ่งหลังเนี่ยอย่าเพิ่งประมาทราคาน้ำมันนะอย่าเพิ่งประมาทนะเพราะว่ามันอาจจะปะทุได้ด้วยปัจจัยหลายๆปัจจัยเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องของแผนในการที่ต้องลงทุน ตัวเครื่องบินเพิ่มนะมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่จะมีผลต่อการการลงทุนที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่งดงามของการฟื้นตัวเพราะเราคิดว่ากำไรจะเติบโตดีแต่ว่าอย่าลืมนะ เปิดมาก็สิบบาทกว่าแล้วมูลค่าพื้นฐานเราก็ให้ประมาณสักเก้าบาทหกสิบนั่นหมายความว่าถ้าไปไกลๆล่ะเป็นห่วงเป็นห่วงว่าถ้าเกิดหุ้นมันขึ้นเยอะๆเนี่ยคนที่มีต้นทุนต่ำๆเขาจะ take profit ก็ก็ต้องระวังแต่ถามว่าดีใจด้วยการบินไทยไหมใช่ดีใจด้วยเพราะว่าเป็นหุ้นที่เราก็คิดว่าหนึ่งหนึ่งในหุ้นที่เป็นหุ้น proxy ของประเทศไทยนะแม้ว่าปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เป็นรัฐวิสาหกิจไปแล้วเหมือนกันแล้วก็เป็นหุ้นที่ธนาคารพาณิชย์อย่าง บี บี แอล หรือว่า เค ที บี ก็เป็นเจ้าหนี้นะครับก็
อืม
หนี้ต่างๆก็ก็เป็นหนี้ชั้นดีไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า รวมๆแล้วก็เป็นบวกเพียงแต่ว่าถ้าราคาหุ้นมันเปิดมาสูงๆเนี่ยการที่จะซื้อต่อแล้วทำกำไรเนี่ยพี่ว่าก็ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันถ้าราคาหุ้นขึ้นไปเยอะๆแล้วก็เลยมันยิ่งหลังจากที่ผู้ถือหุ้นที่มีต้นทุนต่ำจะสามารถกลับเข้ามาขายหุ้นได้อันนั้นจะสวิงมากคือตอนหกเดือนจากนี้ต้นทุนเขาต่ำห้าบาทอ่ะมันก็ต้องขายไหมถ้าเกิดว่าอัพไซด์มันเยอะๆนะครับก็เป็นห่วงตรงนี้ครับ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะจริงๆตรงวันนี้มี silent period หกเดือน แปลว่า
อะอะไรนะครับ
มี silent period หก
ครับ
เดือนสำหรับหุ้นของการบินไทยนะคะ
ใช่
ก็ก็ยัง
ใช่
ยังจริงๆก็ยังได้แอบเห็นราคาที่ สิบเอ็ด บาทนะ แต่ว่าพี่เอ๋ดูจากกำไรปีนี้ค่า สามสิบห้า แต่ปีหน้าเหลือ สอง เลยเหรอ
ครับแล้วก็ปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะเติบโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหน้าน่ะปี สองพันยี่สิบหกน่ะก็จะเติบโตเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ฉะนั้นเนี่ย มันมันก็แต่แต่จอยอย่าลืมนะไอ้ตัวแปรหลักของเขาเนี่ยคือหนึ่งก็คือเรื่องท่องเที่ยวท่องเที่ยวดีไหมก็ต้องก็ต้องถามใจว่าจำนวนนักท่องเที่ยวดีหรือเปล่าอันที่สองเนี่ยสำคัญคือความผันผวนของราคาพลังงานมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องของการที่ต้องมีแผนในการซื้อ
อืม อืม
โบอิ้งซึ่งมันอยู่ในส่วนหนึ่งที่การเจรจาการค้าระหว่าง
มันเออมันอยู่ในภาษีใช่ไหมพี่พี่เอ๋ที่เราต้องซื้อโบอิ้ง
เออ ใช่อันอันนั้นเนี่ยภาวะเนี่ยมันกลายว่าเออถ้าเกิดผูกภาระเรียกว่าผลักภาระให้การทางการบินไทยต้องซื้ออะ
อืม
แล้วถ้าเกิดในช่วงพีพีเรียนะมันเกิดมีประเด็นเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวไม่เยอะหรือความผันผวนเช่นราคาน้ำมันหรือเงินทุนต่างๆมันไม่มันไม่ได้เข้าที่เข้าทางแล้วมีแล้วมี commitment อะว่าคุณต้องซื้อคือเอ่อเครื่องบินโบอิ้งเพื่อเอ่อภาษี
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนะว่าหรือถ้าเกิดว่าคุณแบบเออฉันต้องมีแผนลงทุน
อืม
เอ่อเครื่องบินเยอะๆอ่ะแต่ว่าเอ้ยไปต่อมันเกิดมีความไม่แน่นอนเศรษฐกิจเนี่ยมันก็กลายเป็นภาระกับการบินไทยต้องตัดสินใจเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าในปีเนี้ย หรือหกเดือนจากนี้ไปมันอาจจะอยู่ในอะไรที่เราพอคาดการณ์ได้
อืม
แต่ถ้าไปยาวๆเนี่ยคราวนี้ต้องมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องมองนั้นที่กังวลก็คือว่าถ้าราคาขึ้นไปเยอะๆเนี่ยกังวลว่ามันจะถูก take profit อย่างเงี้ยตอนนี้ก็เทรดต่ำกว่าสิบบาทละงั้นถ้าเกิดใครไปสิบบาทกว่าต่ำกว่าสิบบาททั้งที่หลายๆคนมีต้นทุนต่ำกว่านี้ก็
อืม
ก็เอาเป็นว่าระวังหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นแรงๆนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่เอ๋วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุยกันในวันจันทร์แรกของเดือนสิงหาคมให้เห็นภาพรวมของกลยุทธ์การลงทุนในเดือนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ